สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้แม่หมกมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมากัดสีให้สีแจ่มว้าวเช่นนี้เลยนะคะ สีสันสดใสแตกหลอดใหม่ๆขึ้นมาแบบนี้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยจ้า มาเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาระเบิดสีบอนสีด้วยกันนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีดังนี้เลยค่ะ วันนี้แม่หมกก็เตรียมน้ำเปล่ามานะคะ น้ำเปล่าสิบลิตรจ้า ต่อมานะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ในเครื่องดื่มชูกำลังของเราก็นะคะ ก็จะมีวิตามิน บี สาม ค่ะ มาดูอุปกรณ์วันนี้นะคะแม่หมกก็จะพาเพื่อนๆมา กัดสีบอนสีนะคะ ระเบิดสีบำรุงพร้อมระเบิดสีด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเตรียมน้ำเปล่ามา วันนี้ใช้น้ำเปล่าเป็นน้ำเปล่าสิบลิตรนะคะ ต่อมาค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ในเครื่องดื่มชูกำลังของเรานะคะ ก็จะมีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง ทำให้ลำต้นของบอนสีของเราสดชื่นแข็งแรงนะคะ ต่อมาค่ะ นมจืดค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่มีนมจืดนะคะ ใช้เป็นน้ำซาวข้าวได้จ้า ต่อมานะคะ อย่างหนึ่งค่ะ นมจืดค่ะเพื่อนๆ นมจืดยี่ห้อไหนรส ขอให้เป็นรสจืดนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ถ้าใครไม่มีนมจืดนะคะ ใช้เป็นน้ำซาวข้าวแทนได้ค่ะ ต่อมานะคะ ผงชูรสค่ะเพื่อนๆ ในผงชูรสนะคะ ก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตทำให้บอนสีของเราสร้างการเจริญเติบโต เร่งรากฝอยให้รากฝอยเดินดีนะคะ สร้างการเจริญเติบโตให้แก่บอนสีของเรา ต่อมาค่ะ ระเบิดสีด้วยสิ่งนี้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะกัดสีด้วยมะนาวค่ะเพื่อนๆ มาดูวิธีทำกันเลย มาเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะแม่หมกก็จะพาเพื่อนๆนำเครื่องดื่มชูกำลังใส่ไปในน้ำเปล่าสิบลิตรนะคะ ในเครื่องดื่มชูกำลังทำให้บอนสีของเราสดชื่นแข็งแรงนะคะ หนึ่งฝาจ้า ต่อน้ำสิบลิตรนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ ผงชูรสค่ะเพื่อนๆ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ หนึ่งช้อนชาจ้า นี่เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ใส่ไปเลย ต่อมานะคะเราก็จะใส่นมจืด สิบลิตรแม่หมกก็จะใส่ประมาณ เดี๋ยวเทใส่แก้วนะคะ ก็ประมาณสี่ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ นี่เลยค่ะเทใส่ไปในน้ำสิบลิตรเลยจ้า ต่อมานะคะเราก็จะระเบิดสีด้วยสิ่งนี้เลยค่ะ มะนาวหนึ่งลูกนะคะในมะในมะนาวของเราก็จะมีความเปรี้ยวนะคะทำให้บอนสีของเรามีสีสดใสนะคะ ต่อมาค่ะเราก็จะ ใช้มะนาวแค่ครึ่งลูกพอนะคะ นี่เลยจ้า บีบใส่ไปในน้ำ ปุ๋ยของเรานะคะ หนึ่งฝาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆบีบใส่ไปเลยโหมะนาวน้ำเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยจ้า เปลือกมะนาวเราไม่ต้องทิ้งนะคะแม่หมกก็จะพาเพื่อนๆไปใส่ตามโคนลำต้นของบอนสีของเรานะคะ ไล่มดไล่แมลงอย่างดีเลยค่ะเพราะในเปลือกมะนาวของเขานะคะก็จะมีน้ำมันหอมระเหยที่มดแมลงไม่ชอบนะคะ ไปดูวิธีใช้ด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆนี่เราก็ได้น้ำปุ๋ยของเราแล้วนะคะ ไปรดโคนลำต้นของบอนสีด้วยกันเลยจ้า มาดูขั้นตอนแรกนะคะก่อนที่เราจะไปรดน้ำปุ๋ยนะคะเราก็จะมาตรวจสอบดูบอนสีของเรา นี่เลยค่ะช้างเผือกใบบัวนะคะเพื่อนๆดูสีของเขานะคะสดใส ก้านใบแข็งแรงแตกพุ่มแตกกออย่างดีเลยนะคะ นี่เลยจ้ะ เราก็จะมาตรวจสอบตามนี่จานรองนะคะสำคัญมากเลยค่ะเพื่อนๆแม่หมกแนะนำให้เพื่อนๆใช้จานรองนี่น้ำของเขาก็จะแห้งนะคะ นี่ด้านนี้ก็แห้งค่ะ แล้วก็มาด้านนี้นะคะในกระมังของเรา ประมาณ สามถึงห้า วันนะคะ ถ้ามีน้ำแช่ขังแบบนี้นะคะแม่หมกแนะนำให้เพื่อนๆเททิ้งก่อนเลยค่ะ นี่ เราจะเปลี่ยนน้ำให้นะคะ นี่เททิ้งแบบนี้เลยจ้า แล้วก็จะนำจานรองมาลอง เติมน้ำก่อนนะคะนี่เลยจ้า เติมน้ำในจานรองเลยนะคะตรวจสอบดูแล ในจานรองบอนสีของเรานะคะ น้ำยุบน้ำแห้งเติมเลยจ้าเพื่อนๆนี่ ต่อมานะคะเราก็จะมา ใส่ปุ๋ยรดน้ำปุ๋ยที่เราทำสูตรเด็ดเคล็ดลับวันนี้นะคะ ให้น้องบอนสีของเราแตกพุ่มแตกกอแทงหน่อใหม่ๆขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆอ้าว เราก็จะใส่รดน้ำปุ๋ยนี่เลยค่ะเพื่อนๆใส่ไปเลย ลดให้ชุ่มเลยนะคะ บอนสีต้นไหนต้นเล็กต้นน้อยอยู่นะคะเราก็ใส่แค่ครึ่งแก้วพอค่ะเพื่อนๆว้าวมาดูต้นนี้นะคะ นี่แตกพุ่มแตกกอนี่ได้มาจากการผ่าหัวนะคะเพื่อนๆแย่งกันแทงหน่อขึ้นมาเยอะแยะเลยจ้า วัวแดงหรือแดงวัวนะคะ สีสันสดใส วันนี้เราก็จะใช้สูตรนี้บำรุงเลยค่ะ มาค่ะด้านนี้จ้าช้างเผือกใบบัว สีสันสดใสนะคะเส้นใบของน้องสวยมากเลย วันนี้เราก็จะมาระเบิดสีด้วยสูตรนี้นะคะเราก็จะนำเปลือกมะนาว ไม่ต้องทิ้งนะคะใส่ตามขอบกระถางแบบนี้เลยค่ะนี่ จะมีนี่มดนะคะ ไล่มดไล่แมลงได้อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็รดน้ำตามด้วยสูตรนี้ไปเลยจ้าหนึ่งแก้ว ค่ะเคล็ดลับดีๆนะคะวันนี้บอนสีใช้ได้ไม้มงคลใช้ได้ค่ะเพื่อนๆว้าวกวักพระพรหมค่ะเพื่อนๆน้องขยันแตกหลอดขึ้นมานี่ แม่หมกยังไม่มีเวลาแยกนะคะ สีสดมากเลยค่ะ กำลังแทงใบใหม่ขึ้นมาเลยนะคะ บอนสีก็ใช้ได้ไม้มงคลใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆหาด้านนี้นะคะสาคูด่าง แทงนอแทงใบใหม่ขึ้นมาแล้วจ้า วันนี้เราก็บำรุงด้วยสูตรนี้ไปเลย อ้าวด้านนี้ก็แย่งกันแทงขึ้นมาเลยจ้ะเพื่อนๆนี่ หน่อใหม่ขึ้นมาอีกแล้วลาดโคนลำต้นไปเลย ไม้มงคลเงินไหลมานะคะ ออมเงินออมทองออมชมพูลดได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆบำรุงด้วยสูตรนี้ไปเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเคล็ดลับบำรุงบอนสีระเบิดสีของแม่หมกก็จบลงเพียงแค่นี้จ้า ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสองพี่น้องพาเพลิน Channel ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีจ้า